สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พบกับวินดี้เองนะคะ ตรงนี้ก็ในวันนี้นะคะดี้จะ พาไปดูจุด drop กล่อง Spider Man นั่นเองนะคะ ใน map Erangel ก็จะพยายามพาไปดูในแต่ละเมืองนะคะ ว่ามี drop ตรงไหนบ้างเนาะอาจจะได้ไม่ครบนะคะ แต่จะพาไปดูให้ได้เยอะที่สุดนั่นเอง นี่นะคะโหมด Spider Man อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ในโหมดของจัดอันดับนะคะทุกคน นี่ โอเค เดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะคะว่าเมืองไหนมีจุด drop กล่องอยู่ตรงไหนบ้าง จุดแรกนะคะ ตรงนี้เราจะมาที่ เซเวนี่เนาะ นี่นะคะเราอยู่ที่ เรียกว่าคอนบนเนาะ อยู่นี่ ตรงนี้จะมีทั้งหมด3กล่องนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่คอนแรก ริมถนนตรงนี้นะ เราอยู่กันตรงนี้ กล่องที่3อยู่ในปั๊มน้ำมันตรงหัวสะพาน ฮอสพิทอล อยู่อุโมงค์อันนี้ เอ้ย ไม่ใช่อุโมงค์ คอนเทนเนอร์ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> คอนเทนเนอร์เฉย อยู่โกดังอันนี้นะ หลายอย่างเหลือเกิน แล้วก็อันนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ อยู่ในนี้ อยู่ที่นี่ แฟรี่เพีย เป็นหัวสะพานนะคะ ฝั่งประภาคารเนาะ ตรงนี้นะคะที่เรียกว่า ท่อตะเกียบเนาะ มันมีคู่กันอยู่2อันนี้ ใกล้ๆกัดก้านะ อยู่ในอุโมงค์นี่ นี่เลย นี่ เมตาพาวเวอร์
Thanks for your help. It would have been hard without you.
ตรงนี้จะมีที่ ยิงใยเนาะหรือเรียกว่ากล่อง Spider Man แบบพิเศษเนี่ยทั้งหมด3กล่อง เราจะเปิดหมดเลย เห็นปะคือใครได้กล่องตรงนี้ไปก็คือแบบ แอบรวยอยู่นะว่าไม่ได้เด้อแอบรวยอยู่เด้อ ตอนนี้เราอยู่ที่ไมต้านะคะเดี๋ยวมาดูว่ามีกล่องตรงไหนบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ไพซัน ชั้น2ห้องสุดทางเดินนะคะแล้วก็ขวามือ แล้วก็ชั้น3ห้องเกือบสุดทางเดินซ้ายมือ ตอนนี้เราอยู่ shelter นะคะ shelter มี2กล่อง ตรงนี้เราอยู่ที่ คอนล่าง ตรงรถนี้นะคะ1กล่องแทงคู่อันนี้ไหมมีแทงเดียว นี่ค่ะอยู่ในคอนอันนี้ อ่ะได้แล้ว นี่นะคะอันนี้ มี Recovery Base วิ่งตรงเข้ามาก็เจอเลย อยู่ในนี้ อันนี้แลบข้างตึก C ตึก C นะคะฝั่งริมถนน นี่ แล้วก็ ป้ายโฆษณาข้างบนเห็นไหม นู่น แลบอันนี้ นี่เรามาที่โพชินกิกัน ตรงนี้นะคะอุโมงค์หลังโรงจอดรถ อันนี้อยู่บ้านระเบียงนะคะฝั่ง นี่เลย มาทางนี้ ฝั่งแหลม และอันนี้บ้านที่อยู่บนเขา สักครู่ ชั้นสองห้องอยู่มุมห้อง ห้องประชุมนี่ สระว่ายน้ำ อยู่ในห้องน้ำ แล้วก็บ้านน้ำ นี่ค่ะ ยาสนยา มันคือ market อะ โบสถ์ หน้าโบสถ์ แล้วก็มีข้างใน แล้วก็ที่ตึกนี้ ขึ้นมาก็เจอเลย ลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกันนะคะ